สวัสดีเพื่อนๆชาว slotxo ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปวิธีการสมัครเข้าเล่นของ slotxo นะครับ โดยเว็บที่ผมมาสมัครในวันนี้คือ slotxo.game นะครับ มาทำคลิปนี้เพื่อให้แบบเพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะเล่น slotxo ออนไลน์แต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่าเราจะสมัครวิธีเข้าเล่นยังไงเนี่ยทำไม่ถูก วันนี้ผมจะมาสอนนะว่ามันต้องทำยังไงมั่ง อย่างอื่นเลยครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะ ถ้าเราจะมาสมัครสมาชิกเนี่ย แล้วก็กดตรงนี้เลยนะ หลังจากที่เรากดหน้าเมื่อกี้มาแล้วนะ กดตรงสมัครสมาชิกเนี่ย หน้าตามันจะมาเป็นประมาณนี้นะ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ ตรงนี้เราต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะ หลังจากหน้าเมื่อกี้นะครับที่เราได้กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราไปแล้วเนี่ย เราก็มาอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะ เขาจะให้เราเนี่ยเลือกธนาคารนะ แล้วก็หมายเลขบัญชี ชื่อจริง แล้วก็นามสกุลจริงของเรานะ จากบัญชีที่เราเลือกเท่านั้นนะ เอาละครับ จากหน้าเมื่อกี้ที่เราได้กรอกพวกบัญชีธนาคารของเราเสร็จแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยจะพาเรามาสู่หน้าตาแบบนี้นะ โดยเราจะใส่รหัสผ่านแล้วก็ ID Line ของเรานะ แล้วก็ช่องทางรู้จักนะครับว่ามาจากไหน แล้วก็เราจะกดรับโบนัสหรือไม่รับโบนัสไอ้ตรงนี้สำคัญนะผมว่า เพราะว่าถ้าเรากดรับโบนัสเนี่ยเราฝาก 300 เราจะได้ 150 กลายเป็น 450 แต่เราต้องทำยอด turn นะครับ แต่ถ้าหากเราไม่กดรับโบนัสเนี่ยเราถอนเท่าไหร่ก็ได้นะกรอกตามนี้ไปเลยนะครับเอาละครับ หลังจากที่เราได้กรอกพวกรหัสผ่านต่างๆไปนะครับ ทางตัวระบบเนี่ยจะพาเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ โดยระบบนะครับจะให้ชื่อเข้าระบบกับเรามานะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ หรือว่า password โดยของเว็บ slotxo.game เนี่ยไอเลขภาษาอังกฤษ 3 ตัวหน้า คือจะเหมือนกันทุกคนเลยนะ คือ XOG นะครับสำหรับเว็บ slotxo.game นะครับ เราก็กดไปที่กับหน้าแรกได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดมากับหน้าแรกนะครับ ทางระบบจะพาเรามาอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเราได้ทำการสมัครเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ และเรานะครับก็สามารถเข้าเล่น slotxo ออนไลน์ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ขอแค่เรามีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สามารถเข้าเล่น slotxo ได้เรื่อยๆเลยนะครับ และถ้าหากใครนะครับยังฝากเงินไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการฝากเงินแบบ auto แล้วก็ทศนิยมนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ